อารัตยังไงหงเต็งเฉยเลยเมื่อปูดเคนอยากจะกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับหงแดงลิเวอร์พูลนะ เอาละยังไงหงเตรียมล่าแชร์กี้เสริมเกมรุกแทนที่ซาร่า มันจบแล้วครับนายบอลเปิดรับแทงเทรนซบเรอัลมาดริดในครั้งนี้ เข้าทางปืนจริงๆเมื่อพรีเมียร์ลีกปัดคำร้องเลื่อนเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งเอลนาซีอองนานรายงานข่าวบอกว่าแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษกำลังพิจารณาจะย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่มีลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่เป็นตัวเต็งจะเซ็นสัญญาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยเคนในวัย 31 ปีประสบความสำเร็จในการค้าแข้งกับบาเยิร์นมิวนิกหลังย้ายจากสเปอร์ไปร่วมทีมเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม 2023 อย่างไรก็ตามนะฮะเจ้าตัวมีสัญญาจนถึงปี 2027 อยากจะกลับไปค้าแข้งอาชีพการค้าแข้งของตัวเองในการคว้าแชมป์รายการใหญ่ที่บ้านเกิดแต่สเปอร์สโมสรเก่านั้นยังคงอยู่ห่างไกลจากความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับทางด้านของอดีตแข้งของพวกเขาทำให้ทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลเองนั้นกำลังมองหากองหน้าตัวจบสกอร์ที่เป็นเต็งขึ้นมาแทนในครั้งนี้ ปัจจุบันเคยอยู่ในอันดับที่ 2 ของรายชื่อผู้ที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลในพรีเมียร์ลีกโดยทำได้ 213 ประตูตามหลังอารันเชียเรอร์ที่ทำได้ 260 ประตูในครั้งนี้ อาร์ยังไงเดอะซันสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่าลิเวอร์พูลเตรียมจะยื่นข้อเสนอ รายานชากีนะฮะตัวรุกของลียงมาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันนี้แม้ว่าจะอายุเพียงแค่ 31 ปีแต่ว่าแชร์กีก็เป็นที่รู้จักกันในวงการฟุตบอลยุโรปมาแล้วหลายปีจากกับผลงานที่น่าประทับใจตั้งแต่อายุอย่างน้อยโดยที่ผ่านมาหงแดงลิเวอร์พูลก็มีข่าวสนใจมาอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งบาเยิร์นมิวนิกและก็ดอร์ทมุนด์สองทีมดังแห่งเยอรมนีมีข่าวว่าให้ความสนใจเช่นกันขณะที่ฟูแล่มก็มีการรายงานข่าวนะว่าเคยยื่นข้อเสนอนะฮะทางด้านของซื้อตัวเมื่อปี 2024 แต่ดันโดนปฏิเสธไปในครั้งนี้โดยจากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลเพิ่มความสนใจในตัวของแชร์กีมากขึ้นหลังมีแนวโน้มอย่างสูงที่ซาร่าจะย้ายออกจากทีมหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะเดียวกันคริสตัลพาเลซก็พร้อมที่จะแย่งตัวร่วมทีมเช่นกันหากเสียเอเบเรชีเอลเช่แนวรุกตัวเก่งที่เป็นที่สนใจของหลายทีมร่วมลีกในครั้งนี้ โดยแชร์กี้ทำ 8 ประตูกับอีก 18 แอสซิสต์ให้กับลียงจากทั้งหมด 34 เกม แล้วก็เกมในช่วงซีซั่นนี้นับตั้งแต่ที่ขึ้นมาสู่จุดทีมชุดใหญ่ของสโมสรตั้งแต่อายุ 16 ปีเจ้าตัวลงเล่นไปแล้วมากถึง 175 เกมทำไป 25 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ในครั้งนี้ อะไรยังไงแฟนบอลลิเวอร์พูลเตรียมที่จะโบกมือลานักเตะขวัญใจได้เลยหลังร้านพูทยอยปิดรับแทงเทนเนสเดอร์อาโนรับซบเรอัลมาดริดแล้วโดยสื่อกีฬาชื่อดังชั้นนำของประเทศอังกฤษและก็สเปนนะฮะพร้อมใจในครั้งนี้กันรายงานข่าวตรงกันนะว่าเทนเนสเตอร์อาโนแบ็คขวาทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลจากฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกลงที่ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ในลาลิก้าสเปนเป็นที่เรียบร้อยโดยกองหลังในวัย 26 ปีจะย้ายไปอยู่กับทางด้านของเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาโดยลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้และก็เซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวเป็นเวลา 5 ปีส่วนค่าเหนื่อยจะได้จากทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดอยู่ที่สัปดาห์ละ 220,000 ปอนด์หรือประมาณ 9.46 ล้านบาทพร้อมกับทางด้านของปิดฉากการเล่นให้กับลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานหลังมาอยู่กับทางด้านของฝั่งอะคาเดมี่หงส์แดงลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ 6 ขวบในขณะนี้ ขณะที่บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของหลายแห่งของเมืองผู้ดีนะฮะพร้อมใจการปิดช่องรับแทงมาว่าแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วหลังมั่นใจนะว่าไม่มีอะไรพลิกโผอย่างแน่นอนเหลือแค่การประกาศอย่างเป็นทางการในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ เอาละยังไงพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธนะครับผมคำขอย้ายแมตช์เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่จะขอลงสนามเร็วขึ้น1วันหลังลิเวอร์พูล และก็เอเวอร์ตันเห็นพ้องร่วมกันสำหรับวันแข่งขันใหม่ขณะที่กำหนดลงสนามเดิมนั้นนั่นคือวันที่2 เมษายนที่ถึงนี้โดยเอเวอร์ตันจะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ในวันที่ 2 เมษายนตามมาด้วยเกมเหย้ากับอาร์เซนอลในช่วงเที่ยงอีกไม่ถึง 72 ชั่วโมงต่อมาทั้งสองสโมสรจากเมอร์ซี่ไซด์ได้ยื่นคำร้องพิจารณาจะเลื่อนเกมของพวกเขาให้เร็วขึ้นและหากได้รับการยอมรับคำขอดังกล่าวจะทำให้ทีมของเดวิดมอยมีเวลาฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นก่อนเกมช่วงสุดสัปดาห์เช่นกันด้วยส่วนตามการรายงานข่าวดอกเมลนะฮะบอกว่าทั้งเอเวอร์ตันก็ลิเวอร์พูลต่างก็เห็นถึงข้อดีในการเปลี่ยนโปรแกรมการแข่งขันเป็นวันที่ 1 เมษายนอย่างไรก็ตามพรีเมียร์ลีกก็ได้ปฏิเสธคำร้องดังกล่าวไปแล้วโดยไม่ชัดเจนนะฮะผมแน่นอนนะว่าจะยื่นคำร้องดังกล่าวไปเมื่อใด แต่ว่าทางด้านของพรีเมียร์ลีกก็ได้ประกาศการถ่ายทอดสดโปรแกรมในช่วงเดือนเมษายนแล้ววันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์จะถ่ายทอดสดทางช่องสกายสปอร์ตและก็เกมระหว่างเอเวอร์ตันกับทางด้านของอาร์เซนอลจะถ่ายทอดสดโดยทางด้านของ TNT Sport ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาได้ยังไงมาร์ค โรเลสันตำนานกองหน้าหลังลิเวอร์พูลนะครับชื่อว่าเทนเล็กสเตอร์อาร์โนฟูลแบ็กเท้าช่างทองคงจะย้ายออกจากสถานถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมระบุไม่ควรตำหนินักเตะที่จะเลือกอำลาทีมหลังจากที่เขานำความสำเร็จมาสู่ทางด้านของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลมากมายแล้วในครั้งนี้โดยเทรนเองก็ตกเป็นประเด็นสำคัญในเรื่องของอนาคตหลังมีการรายงานข่าวว่านักเตะปัดข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูลที่ยื่นให้พิจารณาในช่วงสัปดาห์นี้เพราะว่าหัวใจอยากจะไปหาความท้าทายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้จากกรณีดังกล่าวทำให้อเล็กซานเดอร์อาร์โนสามารถย้ายไปเล่นกับสโมสรไหน ก็ได้แบบฟรีเอเจนต์โดยที่ในช่วงที่ผ่านมาทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวนักเตะร่วมทีมนั่นก็คือเรอัลมาดริดนะฮะโดยซึ่งแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่ามาตลอดว่าต้องการคว้าตัวเขามาสวมชุดราชันชุดขาวในครั้งนี้โดยกันนี้ลอเรนสันเองซึ่งเคยนำทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดี 5 สมัย และก็ยูโรเปียนคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย และก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับสตาร์แบ็คขวารุ่นลูกวัย 26 ปีบอกว่าผมคิดว่าเทรนเองคงจะย้ายทีมคุณไม่ควรจะไปตำหนิเขา เขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะนำชัยชนะมาสู่สโมสรแห่งนี้เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีหลายคนพูดว่าเขาไม่ใช่กองหลังชั้นยอดแต่ว่าเขาทำให้เรานั้นเล่นเกมสนุกขึ้นและดุดันขึ้นเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆเลยนะไม่มีแบ็คขวาคนไหนในลีกที่สามารถทำให้กองกลางซึ่งผ่านบอลได้อย่างแม่นยำในครั้งนี้คุณสามารถดึงใครสักคนหนึ่งมาร่วมทีมในครั้งนี้ก็ได้แต่พวกเขาคงจะไม่เหมือนเทนนิสเดอร์อาโนตอนนั้นรับลิเวอร์พูลคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ กองกลางชาวญี่ปุ่นเป็นบุคคลที่ได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับเรดในแคมเปญปัจจุบันเนื่องจากว่าความเป็นมืออาชีพและการแสดงของเขาเมื่อใดก็ตามที่ได้รับการร้องขอโดยฉบับที่ 3 ยังคงได้รับเกียรติยศจากการร้องเพลงอันน่าดึงดูดใจตามเพลงของ We Also Brunch ของ ABBA ซึ่งได้รับการร้องเพลงบนคอฟนะฮะเพื่อยอมรับความมุ่งมั่นของเขาเมื่อถามว่าเขาสังเกตเห็นความสนใจมากขึ้นในฤดูกาลนี้หรือไม่เอนโดก็ได้กล่าวในการตอนล่าสุดบอกว่า แม้ว่าแต่ฤดูกาลนี้เมื่อฉันเล่นบนสนามแฟนๆของลิเวอร์พูลก็พยายามสนับสนุนฉันอยู่เสมอและพวกเขาก็แสดงความคิดเห็นบนอินสตาแกรมอยู่เสมอโดย X ด้วยฉันรู้สึกเหมือนพวกเขาเนี่ยสนับสนุนฉันจริงๆนะฉันคิดว่าแฟนๆรักฉันบางทีผู้สนับสนุนที่ใหญ่ที่สุดของเอนโดก็คือหัวหน้าโค้ชอาร์เน่ สล็อตซึ่งก็มักจะยกย่องคุณสมบัติของชายวัย 32 ปีทั้งในและก็นอกสนามอยู่เสมอซึ่งเอนโดคนนี้ได้ปรากฏตัวให้กับลิเวอร์พูล 26 ครั้งในฤดูกาล 2024 โดยมีโอกาสเป็นคนเริ่มต้นในครั้งนี้เมื่อเร็วๆนี้สล็อตเองก็บอกกับฉันว่าสิ่งที่ทำในฤดูกาลนี้เป็นสิ่งที่น่าทึ่งจริงๆและก็เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับทีมเพราะว่าแม้ว่าฉันจะมีโอกาสเล่นมากแต่เมื่อฉันเล่นบนสนามฉันก็พยายามจะให้100% เพื่อช่วยทีมเสมอผู้จัดการของฉันขอบคุณจริงๆสำหรับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนะ อะไรยังไงมีการรายงานข่าวระบุนะว่าหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลพร้อมที่จะตอบตกลงย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมุนโดเดปอร์ติโบรายงานข่าวบอกว่าหลุยส์ ดิอาซดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียได้แจ้งผ่านคนกลางว่าตัวของเขายินดีเป็นอย่างยิ่งหากได้ย้ายไปร่วมทัพที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยหลุยส์ ดิอาซได้รับความชื่นชมจากผู้บริหารของบาร์เซโลนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโจน ราปอร์ตา ประธานสโมสรและก็เดโก้ผู้ในการการกีฬาที่ต่างก็เป็นแฟนตัวยงของดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียรายนี้สำหรับหลุยส์ ดิอาซเหลือสัญญาการค้าแข่งกับลิเวอร์พูลจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 ตอนนี้บาร์เซโลนายังไม่มีเงินทุนเพียงพอที่จะดึงดาวเตะลิเวอร์พูลเข้ามาร่วมทัพแต่ว่าทางด้านของฝั่งบาร์เซโลนายังคงมีความหวังมากเลยนะในการเจรจากับลิเวอร์พูลเพื่อหาทางออกในครั้งนี้ร่วมกันให้จงได้และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ได้รับฟังการครับ